nutpintochannel
สวัสดีครับพบกับผม nutpinto ครับ อันนี้เป็นทริป ภูทับเบิกที่สัญญากันไว้ แต่ว่าไม่ได้ไปทับเบิกแล้ว ไปแค่เขาค้อ แล้วก็จะไปล่องแก่งที่ลำน้ำเข็กนะครับ ทีนี้ อีกหนึ่งคนเพื่อนยังไม่เดินมา มาช้าด้วยนะ นัดตีสี่มาตีสี่ครึ่งพอมาถึงตีสี่ห้าสิบแล้วก็ยังแบบยังอยู่กับสาวอยู่แบบ ยังนัวยังนัวกันอยู่ที่หน้ารถไม่ยอมมาสักทีมาแล้วครับ ให้มันดูเองให้มันดูเองไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมาก โอ้โห แนะนำสมาชิกของทีมนี้ครับ ท่านแรก
เตอร์เกอร์เตอร์กี้ครับ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
เอิร์ธครับ
เบิร์ดครับ และผม ตอนนี้เรามาถึงเขาค้อแล้วนะครับกำลังขึ้นเขาด้วยทางร้อยโค้ง ค่อยๆขับกันไปครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูวิวที่ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ว่าสวยหรือเปล่า ยังไหวกันอยู่ไหมครับคนขับ <laughs> มึงถอดเสื้อผ้าทำไมเนี่ย
ร้อน
เอาละครับตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วสามเต็นท์ด้วยกัน ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว
ร้อนมากดูจากการที่ต้องเอาเป็นผ้าห่ม
อยากอาบน้ำมากตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนน่าจะเย็นแน่ๆครับ
ไว้อาบสี่โมง
เว้ย หลังจากที่เราออกไปซื้อเสบียงนะครับ แล้วก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้ว เรามีเนื้อหมู เป็น
ไข่
หมูสันในนะครับหนึ่งกิโล
ครับ
เห็ดนางฟ้า
เรามีไข่ครับ
มีไข่ด้วยหนึ่งแพ็ค
สิบสองใบครับตรงนี้
มีเส้นมาม่านะครับ แล้วก็มีอีกสองใบตรงนี้นะฮะมีไข่นะ
ไหนครับตรงไหน
ตรงนั้นแล้วมีไข่สองใบเออแต่ผ่าไปแล้วครับ เดี๋ยวจะมาหมักกันก่อนครับเพราะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำปิ้งย่างกันตรงนี้นะบริเวณตรงนี้ก็เป็นเป็นหมอกนะไปดูได้
เอ๊ะมองปลาลิ
หมาก อันนี้ก็มีหมอกบางๆ อยู่ที่ด้านหน้าที่กางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับทศ
เริ่มอากาศเริ่มดีขึ้นครับ หลังจากที่มาถึงตอนแรกนี่แดดแรงมาก
ทำไมต้องจับเสื้อแล้วแบบตีไปด้วยอ๋อ
ร้อนครับอันนี้ร้อน
อ๋อ
จะดูไหมครับ
ดูอะไรฮะ
ดูว่าร้อนครับ
โอเค เรามาหมักเนื้อหมูกันนะครับซีอิ๊ว พริกไทยนะครับ เราใส่อย่างนี้เลยเพราะว่าจะเร็วกว่า ทำเหี้ยอะไร นิดนึงพอ
ถ้าเกิดเยอะไปก็เอาออก
ซีซันนิตหมักแบบชาวบ้านนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์เท่าไหร่ ใส่ถุงมือ พลาสติก ขยำ โอเค เดี๋ยวมารอดูผลกันครับ อันนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ จะได้เป็นชิ้นที่ มีความหอมของ ซีอิ๊ว
กินได้ก็กินไป
เบาๆ กินไม่ได้ก็ทิ้งไป เรื่องมากไม่ต้องแดก ทุกคืนยังฝัน ยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอจบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจมีแต่เธอ ขอเบียร์นะเอาละครับนี่เป็นช่วงเย็นของเราก็มีความพยายามจะจุดเตาแต่จุดไม่ติดสักที
มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
นำทีมโดยพี่เบิร์ดครับ นี่มันถ่านปลอมเพราะว่าไม่มีบวกลบ
หาของจริงมันต้องมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ
เฮีย
ดูดีๆครับ
ใครไม่เอามาวะ
ด้วย
นี่ครับเมนูหมูปิ้งวันนี้ แล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับเริ่มมืดแล้วไม่รู้จะฝนตกหรือเปล่านะครับมันครึมๆเหมือนกันกินแบบป่าๆอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้หรอก
เอาลงตะแกรงขึ้นเดี๋ยวกูจะกินลูกชิ้นแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็ทำเมนูเนื้อกินกันไปเรื่อยๆนะครับเนื้อหมู แต่ว่า
มาครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไข่ดิบตอกใส่สไปซ์ครับ
เพื่อ
เมนูใหม่
ทำเพื่อ
ไม่รู้ครับ
อ่ะลองดูครับยังไงฮะ มันช่วยบำรุงอะไรอ่ะ
บำรุงไข่ข้อ
<laughs> อ่ะกินแล้วไข่หวาน อย่างเงี้ยฮะ อย่าอ้วกนะ เย็นเช่ <laughs> ตอนนี้เราประสบปัญหานิดหน่อยนะครับคือฝนตก <laughs> ตรงกันตกเหมือนจะหนักด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ เหมือนจะเบาลงมานิดนึงกระทะ หมูกระทะยังอยู่ข้างนอกเลยนะครับ
ยังมีความหวังอยู่นิดๆนะครับ
ยังมีความหวังว่าจะรอดในวันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้แดกต่อหรือเปล่ายังกินไม่เสร็จเลยยังแม่งฝนตกละ น้ำแกงก็ผสมกับน้ำฝนไปแล้วนะครับน่าจะทำให้กลมกล่อม <laughs> ต้องรีบหยิบถุงน้ำแกงเข้ามาเก็บในเต็นท์ก่อนนะกลัวว่าจะไม่ได้แดกไข่ปิ้งที่ปิ้งไว้ <laughs> เป็นไข่เปียกแล้วทุกคนแบบต้องแบบกระจายกระจายเก็บเข้าเต็นท์กันหมดนะ
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน ตัวเปียกฝน แต่เธอก็ยังสวยดี เธอมาจากไหน
ฝนจึงเป็นใจ
อย่างนี้
เธอ แบบนี้
แบบนี้
ใจมันเลยร้อนรน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันเละไปหมดเลยตอนนี้ เตาที่ที่ทำไว้ก็เละหมดเลยฮะ ดินก็เละหมดเลย แบบว่า เกินจะกู่กลับแล้วแต่ว่าเรายังเหลือหม้อสุกี้เป็นความหวังสุดท้ายนะครับ
เรายังมีลูกชิ้นปิ้งครับ
ลูกชิ้นปิ้ง
ไอ้ลูกชิ้นต้มลูกชิ้นต้ม
มาม่ามาม่า
เอ้ยมีมาม่าด้วย
เออมาม่าใส่ไปดิ
ถึงแม้มันจะเละนะครับ แต่เราก็ยังยังคงเล่นต่อไปกินต่อไป นี่แม่งเป็นแบบ สุกี้คนป่าไอ้เหี้ย
มึงดูน้ำจิ้มมันต้องอยู่ที่มือกูไอ้เหี้ย
คือทุกคนทุกคนจะนั่งยองๆแดกแล้วก็แบบพื้นเลอะๆ <laughs> พื้นเละมากๆอ่ะ เก็บคนละอันแล้วก็แบบ
ใครตัดสินใจออกจากเต็นท์นี่ซวยเลยนะทำอะไรไม่ได้เลยนะ
นั่งแดกกัน <laughs> สุกี้คนป่า เมนูหน้าตาแบบโคตรไม่น่าแดกอ่ะ ก็กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องกิน ทิ้งไป อรุณสวัสดิ์ฮะ เป็นไงบ้างครับ
หนาวดี เย็นสบาย
ตอนนี้ก็มีทะเลหมอกด้านล่างนิดๆหน่อยๆฮะ มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวจะพาไปดู หลายๆมุมแล้วกัน อุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้า
ไม่หนาวเท่าใจกูหรอก
หนาวหรือหมา เมื่อคืนเป็นคืนที่ทรมานผมมากเลยนะ นอนไม่หลับ
ไปยี่นี่หยุด
นี่นี่คนเต็นท์สั่นเลยครับ จะพามาดู ทะเลหมอกกัน แต่ว่าเนื่องจากพื้นมันเปียกมากเมื่อคืนฝนตกหนัก ก็เลยต้องใส่รองเท้าแฟชั่นเหมือนใคร เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วเราจะต้องลาจากที่ทำการไปรษณีย์ไปที่ลำน้ำเข็กแล้วนะครับ ไปล่องแก่งกิจกรรมหลักของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ่ายรูปทิ้งท้ายกัน เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักนะครับ ของวันที่สองแล้วบ้านศิรยาวันนี้จะมาล่องแก่งที่ลำน้ำเข็กครับ ผมสังเกตเห็นบริเวณ ด้านหลังที่พักแล้วนะครับ ก็คือติดริมแม่น้ำเข็กเลย แล้วก็เห็น เหมือนแบบเป็นแก่งซึ่งใหญ่มากแรงมาก วันนี้น่าจะมันแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าตอนล่องแก่งจะมันแค่ไหน รับรอง ซีดอุยแน่นอนพาลุยดีกว่า ให้มันรู้ไปครับว่าไฮไลท์ของกิจกรรมนี้จะเป็นยังไง ดูหน้าด้วยนะฮะป่วยมาก
อ๋อทนมึงอยากเปียกเหรอ
มึงรีบเหรอรถนั่งหน้าก็ได้
เปิดก่อน
นั่งหน้าเลย
ตัวเลอะเทอะทั้งวะโอ้ย บอกไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป โอ้ย สกปรกไอ้เหี้ย ตอนนี้เราถึงที่
ลำน้ำเข็กครับ
ล่องแก่งลำน้ำเข็กครับพร้อมยังฮะ ถามว่าล่องไปก่อนแล้วนี่
นี่ครับ
<laughs>
ท่าครับท่ากันเชียงคือ
ท่าตกน้ำท่าลงน้ำอ๋อเอาเดี๋ยวจะลงน้ำจริงให้ดู อ่าเดี๋ยวเราไปล่องแก่งกันดีกว่าครับพร้อมยังไง
การ safety ก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนแล้วก็จะมีหมวกอันที่สองนะครับ
อันนี้น้าทำงานมานาน
สักพักหนึ่งละเนี่ยวันนี้ก็ จริงๆแล้วนี่ถ้าปลดแขนก็พร้อมไปก่อสร้างได้เลยต้องถลกแขนเอาไว้เดี๋ยวคนที่ก่อสร้างจำได้
ต้องใส่ให้ครบนะครับใส่ข้างบน
ครับผมนี่ คือหมวกครับผม
ครับข้างล่างล็อก
อะไรครับอ่านับสามหนึ่งสองสามหนึ่งโอ้
เอ้ยหมวกมึงใส่ไม่เข้า
ใหญ่ไปหรือเปล่า เข็มหรือเปล่า
งัดไม่เข้าก็ไม่ต้องลำบาก เอาละครับตอนนี้เราลงมาที่ลำน้ำเข็กแล้วนะครับแล้วก็กำลังพี่กำลังสอนเราพายเรือเอาจริงๆผมก็พายมาตั้งแต่ตอนสามขวบแล้ว นะครับพายอยู่ในอ่าง
เรามาดู จำนวนคนที่มาวันนี้กันดีกว่าค่ะเห็นไหมคะเยอะมากวันนี้ข้าทำหน้าที่เป็นตากล้องนะคะแทนพี่นัทเพราะพี่นัทต้องถือ พายแทนอ่ะทุกคน ส่งเสียงยิ้ม
นี่คือตัวที่จะทำเรือล่มนะครับ
ครับผม
นี่ค่ะ
ครับผม
พี่คนนี้
มีปัญหาอะไรดูที่ผมได้
อย่างแรกค่ะอันนี้ระดับที่เท่าไหร่คะระดับแรกเท่านั้นมาดูกันว่าจะมีใครตกหรือเปล่ากระแสน้ำค่อนข้างจะไม่เชี่ยวมาก
แข่งนี้ชื่อท่าข้ามนะครับ พี่เขาบอกว่า
ท่าข้ามเอามาแล้วทุกคน
เย็นนะ
เอาหูยพี่มันมาก เอาไปทุกคนทำไมเราไปแบบด้านข้างล่ะเราไปแบบด้านข้างเหรอ เราเราไปแบบข้าง
ไอ้
ตอนนี้ทุกคนด่าพี่พลค่ะ
ไอ้เหี้ยทศ
เอาละค่ะตอนนี้มาที่อีกเลเวลหนึ่งแล้ว ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่มาก
เอาต้นไม้ เอาต้นไม้
เอากิ่งไม้มาลง เอากิ่งเอาความเชี่ยวมาแล้ว มาแล้วต้นไม้มาอีกแล้วชน นี่คือความไร้กาจของเลเวลสอง
ระวังหัว
เอากิ่งมา
ตอนนี้ยังชิวๆนะครับ ยังไม่มีอะไรมาก แต่ว่า
โอเคจังหวะชิว
ปัญหาเดียวของเราคือไอ้ไอ้เหี้ยข้างหลังนะครับ
ๆนี่
เสื้อขาว
เสื้อขาวครับเสื้อขาว
อย่าหลบค่ะอย่าหลบ
มัน
สาดน้ำใส่อีกแล้ว
ว่างมาก
ผมนะ
แล้วไปไงพี่นะ
เอาแล้ว
ไปไง
ข้างหน้าค่ะ
แหวกไปครับ
พี่ทำไงพี่แต่ละคนตัวไม่เล็กเลย
ลงนี่แหละปล่อยเซอร์ดิกูล็อกแล้ว
ทุกคนคะเราต้องหลบ
ไอ้เหี้ยตอนโอ้โหผู้ชายแท้มันหล่นมัน
นี่ค่ะ
มันไหลมันไหล
พี่ทศบอกว่าไหล
ตุ๊ดเลย
มาแล้วว่ะ
ปัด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 เหี้ยโดนโอ้
อ๋ออ๋อโอ้ยเหี้ยกลัว
อุ้ย ดูเลยค่ะ คนดูความเชี่ยวของน้ำว้าย อุ้ย มาแล้วโอ้ดีดี จริงไหม ซ้ายทวนซ้ายทวนขวาซ้ายทวนขวาพายซ้ายทวนขวาพายเอาหมุน
ไปเพื่อน ไปเพื่อน
ไปแล้ว
เราจะไม่รอรับนะครับ
อ้าวยังไงมึงอ่ะ
ซ้ายช่วยขวาพายครับ
มึงดูเขาก่อนเขามีวิธีขึ้นอยู่เดี๋ยวพี่เขาดึงให้หันหลัง อ๋อเนี่ย
แหมอยากเปียกก็บอก
ไปแล้วหนึ่ง
กลัวเป๋าลงมาไหมวะ
ตอนนี้เราก็ล่องมาได้ประมาณ
เย็นเลย
สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า
น้ำน้ำค่อนข้างเย็นครับ
น้ำหวานด้วยนะ
หวานครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ เป็นระยะทางยาวประมาณสามกิโลสำหรับน้ำนิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปลุยกันต่อ
เอาโค้ช
เอาอีกดึงดูดิ
คนสามัคคีรัก
เฮ้ยเยี่ยมโอ้ยก็ปล่อยไป
เอ่อข้างหน้าจะเป็นแก่งระดับสามนะครับชื่อว่าแก่งมรดกป่า
ค่ะ
ก็พี่เขาบอกว่าตอนแรกยังไม่ต้องพายไปพายตรงโค้งนะครับเพราะว่า
ปล่อยไหลไปก่อน
อ่าปล่อยไหลไปก่อนแต่ว่าตรงนี้จะมีเพื่อนเราตกหรือเปล่า ก็มาติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็เงียบหมดเลยเงียบหมดเลยนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันค่อนข้างแรงมาก
เริ่มค่ะ
อยากจะถอยไป หน้าทิ้งไปก่อนว่ายหน่อยไม่
เอาละครับ ขวาพาย
เอาขวาไปไปแล้วติดหิน ทุกคนสู้ๆค่ะคุณไม้
น้ำเข็กหวานมาก ไปครับไป
ไปต่อค่ะ
ไป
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 ไป โอเค แข่งต่อไประดับสามแล้วนะครับปาบยาง
ครับแต่ถ้า
ปากยาง
ปากยาง
แต่ถ้าปากหมาคือไอ้ทศนะครับ
ข้างหลังนี่ไม่ใช่แก่งครับแต่ คนปากหมา
มาแล้ว
ไม่ได้พายเลย
มันไหลค่ะมันไหลค่ะ เมื่อกี้เกือบเทแล้วค่ะ
อ่ะขึ้นมา
พร้อมกันอีกค่ะ
ไม่ทีมาทีมา เอาทศ
หมดแรงแล้วเพื่อน
อ่ะยังไงดีเรา
เฮ้ยยังไงดีอ่ะยังไงดี ยังไงดี เดี๋ยวนี้ขึ้นมาขึ้นมา
ไหลไปก่อนไหลไปก่อน ไหลไปก่อน
ขึ้นมาเร็ว
หมดแรงแล้ว
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาเร็วเดี๋ยวกูช่วย
หนึ่งสองสาม
ขึ้นมาดิ
วิธีการขึ้นที่ถูกต้องนะครับ
ไม่มีแรง
เอาเหี้ยดับเลย
หนึ่งสองสาม
อ่าโอเคระดับสี่ค่ะ advance ของจริง
เขาบอกว่าชื่อว่าหินลาดนะครับจะเป็นขั้นบันไดสูงหนึ่งเมตรลงมาอย่างนี้เลย โอ้ย ข้างขวาจะมีคนแอบถ่ายรูปด้วยนะ
ไปถ่ายรูปเราแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ทุกคนอยู่ครบไหมคะ
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่เอาเอาหมุนนะ
เขาบอกว่านี่เป็นครึ่งทางของลำน้ำเข็กแล้วนะครับลำน้ำเข็กมีทั้งหมดสิบห้าแก่งอันนี้เป็นแก่งที่เจ็ด แก่งนี้ระดับอะไรครับพี่ ระดับสาม
สามตอนนั้นสี่แล้วก็ผ่านมาแล้วค่ะชิวๆอ่ะดูนิดนึง
เนี่ย
เฮ้ย ทุกคน
ซ้ายคนซ้ายคนขวา
ซ้ายคนขวา
ซ้ายทวนขวา
ไป หันหน้าไปหันหน้าไป
อันนี้ค่ะคือความเชี่ยว
แก่งข้างหน้าคือแก่งระดับห้าเป็นแก่งแรกของระดับห้านะครับไฮไลท์แรกเลยเขาบอกว่าชื่อแก่งสางลงไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปฟาดกับต้นไม้ก่อน แล้วก็จะต้องรีบพายแรงนะครับเพื่อให้ตัดกระแสน้ำผ่านไปเออผมก็ไม่เข้าใจภาพเท่าไหร่เดี๋ยว
ดูกันค่ะ
พร้อมครับ
อีกไหมอีกไหมอีกไหม ไป ไม่ไปค่ะแรงอีกแรงอีก แรงอีก เอาอีก หนักหนักเลิกเลิกเลิกค่ะเลิกเลิก อ่ะ ไป เลิกเลิกเออดีมาก เออ
ระดับห้านะครับ
ค่ะ
เป็นไฮไลท์
เพราะว่า เสียงสูงมาก
ทำไมอ่ะ
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก
มุกเหี้ย นี่เป็นระดับห้าแก่งที่สี่ที่เราเจอนะครับก็แก่งนางคอย คอยห้วย
อย่างนี้นะครับที่บอกว่าน้ำเต็มเรือครับ
อุ๊บ
พี่เขาเตือนมาแล้วนะครับถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย มันเป็นโค้งลงมาอย่างนี้เลยครับ โอ้โห
กูเห็นแล้ว
ถือดีๆนะเว้ยฝ้าย พวกเราพร้อมไหม ถือ
ไปถึงเรือ
ห้า สี่
ไปแล้วค่ะ
สาม
ไปแล้วค่ะ
หนึ่ง
ไปแล้วค่ะ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไอ้เหี้ยโดนอะไรอีกแล้วเหรอ ตอนนี้น้ำเต็มเรือเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแก่งนี้
บ้านน้ำท่วมเลยเฮีย
รู้สึกซุปเปอร์
อยู่ดีๆเราก็รู้สึกเหมือนเราอยู่ใต้น้ำ
ไม่รู้ครับโอ้เจ็บหลังไปหมด ผมเป็นผู้กล้าครับหล่นไปสองแก่ง
สรุปให้นะครับแก่งยาวระดับห้าความยาวสองร้อยเมตร
เก็บ save ตัวให้ save ตัว
save ตัวให้แน่นๆ
อย่าให้ร่วงค่ะ ร่วงแล้วเจ็บนะคะ
อะไรที่ห้ามมึงทำหมดอ่ะ
โอ้ยยาวจริงยาวจริง
เอาละครับ ต่อไปจะเป็นแก่งสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มีระยะเวลาให้เล่นน้ำอีกครั้งเดียวเท่านั้น เราจะโดดพร้อมกันนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม น้ำเย็นนะครับ
หนาว
เย็นแล้วแบบมีหมอกลงจางๆด้วย แล้วชายหนุ่มก็ช่วยชีวิตแฟนสาวไว้ได้
แล้วมานั่งทับกูไอ้สัตว์เลย
พี่เขาบอกว่านี่เป็นแก่งสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ ชื่อว่าแก่งทับขุนไทย เป็นแก่งปราบเซียนทำไมอะพี่ เขาบอกว่าระดับห้าไม่ตก
อู้
แต่นี้ระดับสามเราจะตกนะครับ
อู้
ทำไมพูดงั้นนะครับ
เล็บเท้าให้แน่นนะครับ ไป
ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการล่องแก่งที่ลำน้ำเข็ก สิบห้า แก่งด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามบรรยากาศคืนนี้ว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะจ๊ะ วันนี้ ขอไปพักก่อนคน เหลือสามคนอ่ะ เหลือแค่สามคนอ่ะ มาหาเพื่อน เพื่อนหายเอาละครับ มาหาเพื่อนเหงา ตอนเย็นน่ะแหมตอนเย็นชวนชนใหญ่เลย ก่อนกลับบ้านวันนี้ครับ เราแวะมาที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารมาไหว้พระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้ว หนึ่งในแม่น้ำสี่สายที่มารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ปิงวังยมน่าน อันนี้คือแม่น้ำน่าน ใหญ่เหมือนกัน เอาละครับแล้วก็สักการะพระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะจบทริปด้วยความสงบสุข ได้บุญได้กุศลหลังจากที่เราทำบาปมาทั้งสองวัน ก็ขอลาไปนะครับ วันนี้ด้วยวิวของแม่น้ำน่านด้านหลังผมนี้ ยังไงเจอกันทริปหน้าครับ จะเดินทางไปไหนก็รอดูด้วยละกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
บาย บาย บาย
โกนหนวดเถอะ